สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ RT Channel กับผมเริ่มต้นครับผมในเกม Ark Survivor แล้วก็ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ TH นะครับ ไทยนั่นเอง Life of Gamer นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาเล่นเซิร์ฟเดียวกันก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์มีกิจกรรมให้เล่นด้วยนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าใครเก็บเลเวลได้ถึงเลเวล 65 ก็จะมีของรางวัลให้ตึ๊ดๆจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ว่าได้รางวัลอะไรไว้บ้างอยู่ที่ด้านใต้คลิปแล้วกันนะครับ รวมก็คือลิงก์ Facebook กลุ่มของทางเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเดี๋ยวผมบอกกับกิจกรรมแรกคือใครเลเวล 65 ได้ก่อนก็จะมีของรางวัลให้นะครับ 2 ใครที่รวมกลุ่มกันได้เกิน 5 คนแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปใน Facebook ของทางเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีไอเทมในเกมให้เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายสำหรับนัก cast เกมนะครับ ถ้าเกิดว่า cast เกมในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็ส่งวิดีโอมาให้ทางFacebook ของเซิร์ฟเวอร์ดูหรือว่าจะเอาไปกระจายตรงไหนก็ได้นะครับ ก็จะได้รางวัลเช่นเดียวกันส่วนรางวัลจะเป็นอะไรบ้างจำไม่ได้จริงเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้อ่านกันแล้วกันนะครับง่ายๆ ส่วนข้างหลังผมนี่เป็น <laughs> ไดโนเสาร์บอยแบนด์มีใส่ วงใส่แว่น อันนี้ไม่ใช่ผลงานผมครับ เป็นผลงานของเผ่าที่ตอนนี้รับผมเข้ามาอยู่ด้วย ตอนนี้ผมก็ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายคุยกับหมากับแมวนะครับ ผมมีเพื่อนแล้วในคลิปที่ 4 นี้หลังจาก 3 คลิปแรกมานี่ ผมคุยกับตัวเองกับไดโนเสาร์อย่างเดียวเลย มาครับ อย่างแรกที่ผมจะทดลองในเซิร์ฟเวอร์ THLife Of Gamer แล้วก็ เฮีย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 เสือ เดี๋ยวก่อนดิ มึงฟังก่อน มึงใจเย็น cast เกมอยู่ มึงรอแป๊บนึง กูไม่ดื้อหรอก เดี๋ยวกูกลับมาให้แดก มึงรอกูแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว เสียงหลงกันเนี่ย เสือ เสือ เสือไม่สนใจครับ แล้วจะเอายังไง สรุปไอ้เรื่องทดลองเราเอาไปก่อนใช่ไหม เรามาลุ้นมวยก่อนครับ เชียร์ฝั่งไหนดี เชียร์ฝั่งไอ้ตัวหนามแล้วกัน สู้ๆเว้ย ลุยมัน เพราะเมื่อกี้มันกัดกู อ้าว เฮ้ย ไม่โดนทางนี้เด็อย่าเด็อย่าโดนทางนี้ อย่าพลาดพิง ผมเป็นผู้ชมเฉยๆ เฮ้ย ตายแล้ววะ ตายอยู่สลบ โอ้ เดท เสียใจนะเนี่ย ขอหนังแล้วกัน ขอหนังเลย นี่แน่ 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 สบาย อยู่ดีๆก็ได้หนังฟรีๆ ที่ผมจะ เมื่อกี้จะพูดถึงเรื่องอะไร จะทดลองในเซิร์ฟเวอร์นะครับ THLife Of Gamer นั่นก็คือว่าเซิร์ฟเวอร์ lag ไหม วิธีการดูเซิร์ฟเวอร์ lag ไหมนะครับ มันจะมีหนึ่งวิธีที่ผมจะใช้ประจำนั่นก็คือว่า เวลาเราไปตีพวกไดโนเสาร์เนี่ยไอ้พวกไดโนเสาร์ที่มันตีสวนเรานะ คือมันสู้อ่ะพูดง่ายๆคือมันเถียง ถ้าเกิดว่ามันตีเราไม่โดนเนี่ยคือยืนเฉยๆมันก็ตีเราไม่โดนเลื่อนไม่ลดเนี่ยอันนั้นถือว่าแหลกมหาศาลครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาทดลองกันเลยว่าแหลกหรือไม่ด้วยการตีไอ้นี่แหละ เดี๋ยวให้มันไกลจากไอ้ตัวเมื่อกี้ก่อนเดี๋ยวมันเรียกพวก ตัวเดียวพอวิ่งหนีทัน2ตัวไม่ไหว 1 2 3หวดแม่ง โดนครับ1ดอกกระเด็นเลยทีเดียว ดอกที่2โอ้กระเด็นอีกแล้ว ดอกที่3โดนทุกดอกเข้าหน้าดอกที่4โอ้โหโดนอีกแล้ว โดนดอกที่5ก็โดนครับ โดนทุกแอนิเมชันสู้นะสู้ ดูเลือดผมได้ครับว่าเลือดลดแล้วแล้วก็กระเด็นด้วยนานพอแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวตาย ก็ถือซะว่าการทดลองเราสำลิดผลครับเซิร์ฟเวอร์ไม่ lag สามารถเล่นได้โดยมีอารมณ์ร่วม คือปัญหาของว่าถ้าเกิดว่ามัน lag มากๆแล้วไดโนเสาร์มันโจมตีไม่โดนเราเนี่ยโอเคหนึ่งในเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าเราจะฟาร์มของเราจะฆ่ามันอ่ะ มันง่ายไงเราจะจับเราจะอะไรเงี้ยยืนต่อยมันก็สบายๆไม่มีผลอะไรทำอะไรเราไม่ได้แต่มันทำให้ความสนุกหายไปครับความตื่นเต้นมันไม่มี ประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นเซิร์ฟเวอร์ไม่ lag มันก็เลยจะสนุกครับ ซึ่งผมก็คิดว่าหลายๆคนก็ชอบเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ lag อยู่แล้วใช่ไหม ซึ่งตอนนี้หลายซึ่งละจะอีกกี่ซึ่ง ตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์ THLife of Gamer ยังไม่ lag นะครับ ไม่รู้ด้วยจำนวนคนหรือว่ายังไงแต่ที่รู้มันยังไม่ lag อ่ะ แค่นั้นแหละแล้วตอนนี้ตอนที่ผมเล่นนี่ก็ประมาณเดี๋ยวนะดูนาฬิกาก่อน ประมาณ 5 โมงแล้วครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนจะเริ่มเข้ามาเล่นเกมกันแล้วนะ ก็นี่เป็นข้อดีอย่างที่เราจะทดลองกันครับ ประมาณนั้นไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันบ้าง มาครับกิจกรรมอย่างแรกที่เราจะทำกันก็คือตอนนี้ทาง กลุ่มของผมกำลังจะขยายต่อเติมบ้านนะครับเพราะว่ามีสมาชิกเพิ่มเข้ามามากขึ้น ผมก็เลยรับหน้าที่ไปหาไม้ครับแต่จะไปขุดๆไปสับๆเองด้วยมือของตัวเองมันก็จะช้าไปเพราะฉะนั้นเรามีตัวช่วย นวัตกรรมใหม่ของการตัดไม้นี่เลยต้องคนนี้ <laughs> ตัวบักเอฟ ไปเราไปพิสูจน์ฝีมือการตัดไม้ของแมมมอสกันครับ ไปแล้วก็ไปวิ่ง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  ไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหน ขอไถหน่อย ดูจำนวน12ดอกเดียว12 15เป็น15ขวางขวางโอ้7โอ้เรียกว่าตัดไม้นี่แบบว่าถ้าเกิดว่าตีกันเองนี่ มือหงิกครับ เดี๋ยวผมจะไปขอยืมไดโนเสาร์เข้ามาขี่ทีละตัว ของผมเองไม่มี ของกลุ่มของผมทั้งนั้น โอ้โห ตัดไม้เก็บเบอร์รี่นี่แบบว่าดูดิ สบายอ่ะ โอ้ยระวังโดนระวังโดน ต้องตัดดีๆครับเดี๋ยวมันจะโดนไดโนเสาร์ตัวอื่นสงสารเขาผมคนดี <laughs> โอ้ยได้ที10กว่า20กว่า เบอร์รี่นี่ สบายแฮครับ ถ้าเกิดว่าหาเบอร์รี่ดำ ไปทำยาสลบนะสบายดูดิ เหยียบทีได้เป็นได้6ได้7เป็น10เลยอ่ะ โอ้โห frame rate ตก frame rate ตก อาจจะกระตุกบ้างนะครับต้องขออภัยด้วย โอ้ยสะใจ ไถทีหาย งัดทีแหว่ง ไหนดูดิดูดิดูได้เยอะแค่ไหนละ ชึบ โหดูดิ ได้มาลืมเลยเบอร์รี่ดำหลายร้อยเลยครับ ไม้ก็200 200กว่าแล้ว น้ำหนักเกินยังอ่ะ ยังไม่เกินยังไม่เกินเอาอีกเอาอีกต่อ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  เอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนกเดี๋ยวโดนนกอย่าไปทำร้ายเขาอย่าไปทำร้ายเขา ตัดไม้เอาไม้ไปสร้างบ้าน ออกมาเจอะๆเลยออกมาเจอะๆ แหมมันเคี้ยวจังเลยอยากเอาไปชนกับสามเขา อยากรู้ใครเจ๋งกว่า โอ้โหโอ้โหดูไม้ขึ้นครับ22ไม้100แท่งนี่ใช้เวลา ไม่ถึง5นาทีนะผมว่า ตัวแรกผ่านไปครับไปขโมยตัวอะไรมาดี แมมมอสสำหรับแมมมอสก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมไป <laughs> ขโมยตัวอื่นครับมาขี่ใหม่ ดูนี่มีตัวอะไรมั่ง ในบ้านนี่อย่างกับสวนสัตว์ครับมีเยอะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ตัวต่อไปสักครู่หนึ่งไปขโมยก่อนแป๊บหนึ่ง มาตัวต่อไปกับสามเขาไทรเซราทอปครับลองเอาไปตัดไม้กันดูว่าใช้ได้ไหม ดูเลยกา แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเหมาะกับการฟาร์มเบอร์รี่ซะมากกว่านะครับ ไม่รู้ว่าตัดไม้แล้วจะเป็นยังไงโอ้โหฟาร์มเบอร์รี่นี่ ใช้ได้ใช้ได้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไม่แพ้แมมมอสเลยเนี่ย ลองตัดไม้ดู เอาต้นเล็กๆก่อนต้นเล็กๆจัดเข้าให้โอ้ได้1เอง2 3โอเคครับมันไปได้ แทชซะมากกว่านะครับ เปลือกไม้อ่ะฟางอ่ะ เอาเหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึงแป๊บนึง เดินเหยาะๆให้พักก่อน คือถ้าเกิดว่าจะเอาฟางเนี่ยนะ โอเคหมอนี่ได้เลยเดี๋ยว เนี่ย จะได้แทชซะมากกว่าครับ ได้วูดน้อยได้ไม้น้อยมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่เหมาะกับการฟาร์มไม้ครับแต่เอาไว้ฟาร์มเปลือกไม้ งั้นก็ตัวนี้ถือว่า ต้องเอาไว้ฟาร์มเบอร์รี่กับฟาร์มเปลือกไม้ครับไม้ไม่เหมาะเพราะฉะนั้นผมเอาไปเก็บก่อน ไปเอาตัวอื่นมาใหม่ <laughs> ของเล่นมีเยอะวันนี้เพลินผมละ อ่ะเดี๋ยวรอตัวต่อไปสักครู่เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนไปขโมยอีกตัวมาครับ ตัวที่3ครับผมไม่รู้ว่ามันชื่อพันธุ์อะไรอ่ะผมเรียกมันว่าไอ้เม่นอ่ะเพราะมันหนามมันเยอะ แล้วก็เช่นเคยครับมันก็ไม่ใช่ของผมครับผมก็ไป ขโมยคนในกลุ่มเขามาใช้ก่อน อ่ะเดี๋ยวลองเอาไอ้หมอนี่ไปฟาร์มไม้อยู่ดิผมไม่รู้นะว่าความสามารถเป็นไง อ่ะลองดิ โอ้โห ฟาร์มเบอร์รี่เนี่ยได้เหมือนกันหมดครับ ได้เยอะจริงๆเลยเวลาขี่ไดโนเสาร์ อันนี้มันทุบหินได้ไหมหางมันเป็น ป้องๆเนี่ย เฮ้ยได้เว้ยโอ้ได้ flint 6เนี่ย โอ้โห เฮ้ยหรือว่าตัวนี้จะเอาไว้ฟาร์ม flint กับ stone ครับ เดี๋ยวขออีกทีขออีกที เฮ้ย โอ้โห ได้ flint เยอะมากเลยอ่ะ แล้วไม้อ่ะ test กับไม้อ้าวติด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 อ๋อมีต้นไม้อยู่ข้างหน้า ผม test เลย เดี๋ยวไม่ได้ไม้ได้แต่ flint มันติดอ๋อตรงนี้มันยังมีหินอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง มองไม่เห็นมองไม่เห็น นี่เอาต้นไม้นี่ต้นไม้จัดไป ไม้ได้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเทสก็เยอะ มันอ่านว่าทัชป่ะ ทัชมั้งมันก็ได้เยอะนะครับพูดง่ายๆคือเปลือกไม้แหละผมว่ามันเป็นประมาณเปลือกไม้เป็นฟางอะไรพวกนั้นอ่ะ ก็ ไม่ดีนะครับฟาร์มไม้ไม่ดีแต่ว่าสามารถที่จะฟาร์ม stone นั่นก็คือหินกับ flint ได้นะครับ มันตี เนี่ย ตีหินได้ดีเลยล่ะ นี่ไงโอ้โหมีได้ metal มาด้วย โอ้ได้ flint เยอะมากก็ถือว่าตัวนี้เอาไว้ฟาร์ม เอาไว้ทุบหินนะครับฟาร์ม flint กับ stone เสร็จไปอีกหนึ่งตัวไปขโมยตัวอื่นเขาอีก <laughs> โอ้ยเพลินเพลินอยู่บ้านนี้แล้วเพลิน มีความสุข เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปเก็บก่อน ไปขโมยมาอีกสักตัวหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับ เอาละครับมาถึงตัวสุดท้ายผมก็ขโมยเข้ามาอีกตัวนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับ เสือเซเบอร์ทูธ ไอตัวนี้เขาว่าวิ่งเร็วมากๆเลย ส่วนมากเอาไว้เดินทาง งั้นเรามาลองกันมันเร็วขนาดไหน 3 2 1 เชนไรโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเร็วมากเร็วมากเร็วมาก กระโดดได้ด้วยกระโดดได้ด้วย มันเร็วกว่า raptor เปล่าอยากรู้จริงๆเลยอะ โยเฮ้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 ย โอ้ยโอ้โห สูง แล้วเข้ามายังไงออกไงวะเนี่ย ออกไง ออกได้โอ้ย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 พอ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 เดี๋ยวทำเสือเขาตายโอ้ยกระตุกด้วยกระตุกกระตุกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้มันโหลดแป๊บหนึ่ง เบรกอีสโอ้โหโอ้ยมันมากขี่ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องไปจับมาเป็นของตัวเองสักตัวแล้ว อ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขามาเห็นผมเอาเสือเขามาขี่เล่นเขาจะด่าผมเอาก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์ของ TSTH นะครับ Life of Gamer แล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook กลุ่มไว้ด้านล่างนะครับใครที่อยากจะเล่นก็เข้าไปพูดคุยกันได้หรือจะเข้าไปเล่นเลยก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนกิจกรรมอะไรก็มีอยู่ในทาง Facebook กลุ่มอยู่แล้วลองเข้าไปอ่านดูแล้วกันนะครับยังไงฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบายครับ